อีกสักกี่หน อีกสักกี่ครั้ง
งานยิ่งใหญ่สมเป็นสะใภ้หมื่นล้านเนรมิตให้เป็นท้องทะเลสมกับรักที่กว้างขวางและหาที่สิ้นสุดไม่ได้ของทั้งสองจริงๆ โดยในงานพี่พีทก็ได้ร้องเพลงครั้งแรกในชีวิตกับเพลงเพราะเธอคือของขวัญที่สวรรค์ให้มามอบให้กับแก้มบุ๋มเจ้าสาวของเขาโดยเฉพาะ
ก็เพราะว่าเธอ คือของขวัญที่สวรรค์ ให้มา
บรรยากาศอบอุ่นและโรแมนติกมาก แถมเจ้าบ่าวก็ยังร้องไห้ตลอดทั้งงาน สายตาของพี่พีททั้งคลั่งรักและภาคภูมิใจในตัวเจ้าสาวของเขาเหลือเกิน ผู้ชายคนหนึ่งที่ทำงานมาทั้งชีวิตไม่แม้แต่เล่นโซเชียล ขี้อายไม่กล้าแสดงออก แต่พอมาเจอผู้หญิงคนนี้ก็เหมือนเขาได้โลกใบใหม่ เรียกได้ว่าพวกเขาเกิดมาเพื่อกันและกันจริงๆ
ผมเนี่ยเป็นคนที่โตมาแล้วไม่เคยมีความคิดว่าจะแต่งงานเลย จริง ๆ แล้วผมก็พูดทุกครั้ง แต่ว่ามันมีความรู้สึกเกิดขึ้นมาเองครับว่าเราอยากอยู่กับผู้หญิงคนนี้ อยากจะใช้ชีวิตร่วมกับผู้หญิงคนนี้ตลอดไป
โมเมนต์ตอนเอ่ยปากเรียกสามีภรรยาครั้งแรก ก็ทำเอาสาวมั่นอย่างแก้มบุ๋มเขินเสียอาการเลยทีเดียว ยิ่งดูก็ยิ่งน่ารัก ติดคู่นี้งอมแงมยิ่งกว่าซีรีส์เกาหลีซะอีก จากที่เชียร์ผ่านไลฟ์สดมาทุกคืน วันนี้พวกเขาก็เข้าสู่ฝั่งฝันกันแล้ว
อยากได้ยินพี่พีทเรียกว่าภรรยา อยากได้ยินแก้มบุ๋มเรียกพี่พีทว่าสามีใครอยากได้ยินปรบมือค่ะ
คุณภรรยาขา
คุณสา
เจ้าบ่าวก็หล่อเจ้าสาวก็สวยมากเหมือนเจ้าชายกับเจ้าหญิงแต่งหน้าเบาๆไม่เวอร์วังแต่ดูสวยสง่าราศีจับสุดๆวันนี้แม่ลีดูมีความสุขและภูมิใจในตัวลูกสาวมากแก้มบุ๋มคือเพชรเม็ดงามที่แม่เจียระไนมาทั้งชีวิตพ่อเจนแม่ลีประคบประหงมมาดีขนาดนี้ต่อไปคงไม่ต้องห่วงแล้วเพราะมีผู้ชายที่แสนดีอย่างพี่พีทมาช่วยดูแลแทน
ชีวิตหมดหัวใจ จะขอใช้เพื่อเธอ ขอบคุณฟ้า
โดยงานนี้พี่จุ๋มพี่เลี้ยงของแก้มบุ๋มก็เป็นหนึ่งในทีมเพื่อนเจ้าสาวที่แปลงโฉมซะสวยจนจำไม่ได้เลยและแขกคนสำคัญอีกคู่ที่ไม่พูดถึงไม่ได้นั่นก็คือชาลีและกามินจากผู้ชายที่ไม่ชอบไปงานแต่งไม่เคยพาสาวคนไหนออกงานวันนี้เขาก็เปลี่ยนไปมากเช่นกันมาอวยพรแก้มบุ๋มและพี่พีทร่วมกันอย่างน่ารักเชียวค่ะ
รับรับดอกไม้ไหม
บอกได้คำเดียวว่านี่คืองานวิวาห์แห่งปีที่ดูสมบูรณ์ไปหมดอลังการงานสร้างทั้งช่วงงานเลี้ยงฉลองไปจนถึงช่วง after party กันเลยบรรยากาศก็เต็มไปด้วยความสนุกสนานเหมือนมินิคอนเสิร์ตไม่ได้มีแต่ความหวานอย่างเดียวแต่ยังครื้นเครงอีกด้วยทำเอาพี่พีทและแก้มบุ๋มรวมถึงแขกในงานม่วนจอยกันสุดๆคนบันเทิงตบเท้าร่วมงานกันอย่างอบอุ่นเป็นงานวิวาห์ที่มีแต่คำว่าประทับใจเต็มไปหมดเลยจริงๆเจ้าบ่าวเจ้าสาวเอาใจใส่ดูแลความเรียบร้อยได้ดีมาก
บางคนอาจจะไม่ได้แบบถ่ายรูปคู่จริงๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบผู้ใหญ่เยอะมากแล้วก็ผู้ใหญ่หลายคนมากๆเลยที่แบบรอจนถึงแบบงานจบนี่ก็มี
ยังไงก็ขอแสดงความยินดีกับพี่พีทและแก้มบุ๋มด้วย เอฟ ซี รอชมความน่ารักของพี่พีทและแก้มบุ๋มจูเนียร์อยู่นะคะ
Let's get on a rocket ship and ride to the moon. There will be my